สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประกอบพิธียกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือพระประธานพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลงวัดมหาวนารามจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายสุภมิตรบุญประสงค์ผู้พิพากษาศาลฎีกาช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาภาคสามพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามนาวาอากาศเอกพฐาแก่นทับทิมผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบเอ็ด พร้อมข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่สองกราบบังคมทูลเชิญเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดมหาวนาราม เวลา สิบแปดนาฬิกาสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังวัดมหาวนารามมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระเจ้าใหญ่อินแปลงจำลองพระประธานพระอุโบสถทรงกราบแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลงทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระเจ้าใหญ่อินแปลงทรงกราบเมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบทรงประกอบพิธียกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือพระประธานพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลงซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองและเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนมาช้านานสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยห้าสิบ มีศาลาครอบองค์พระป้องกันแดดฝนและมีการปฏิสังขรณ์เรื่อยมาจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทางวัดและผู้มีจิตศรัทธาได้จัดสร้างพระวิหารหลังใหม่ที่มั่นคงแข็งแรงสวยงามภายในโอโถงเป็นอาคารพื้นถิ่นอีสานประยุกต์หลังคาจั่วเรียงซ้อนกันห้าชั้นกลางหลังคาชั้นบนสุดเป็นยอดเจดีย์บริเวณหน้าจั่วทั้งด้านหน้าและหลังสลักหินเป็นภาพพุทธประวัติหลังคาคลุมลงมาต่ำตามแบบศิลปะลาวล้านช้างสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งนี้สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเห็นควรจัดสร้างฉัตรขาวขลิบทองห้าชั้นตามแบบโบราณถวายพระเจ้าใหญ่อินแปลงกว้างสองเมตรสูง สามจุดหก เมตรใส่พวงแก้วโครงทำด้วยไม้สักยอดไม้สักแกะลายใช้ผ้าขาวนวลขลิบขอบทองระบายสองชั้นใส่อุบะพวงจำปาทองประดิษฐานเหนือเศียรพระเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเป็นสัพพสิริมงคลอันสูงสุดสืบไป โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาจากนั้นสมเด็จพระมหาธีราจารย์ประสิทธิ์เขมกโรเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามประธานโครงการก่อสร้างพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลงถวายพระพุทธรูปพระเจ้าใหญ่อินแปลงจำลองหน้าตักเก้านิ้วแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระครูสารกิจโกศลสุดใจนินสะโสโกเจ้าอาวาสวัดมหาวนารามถวายพระกิ่งพระเจ้าใหญ่อินแปลงแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ วัดมหาวนารามหรือที่ชาวอุบลราชธานีเรียกว่าวัดป่าใหญ่เดิมเป็นวัดราชต่อมาได้ยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ภายในวัดแบ่งพื้นที่เป็นสามส่วน เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบเอ็ด กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพแล้วประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสวีเดนในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพขอสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสวีเดนซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ลที่ สิบหก กรุงสตราฟแห่งสวีเดนกรุงสต็อกโฮล์มในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวสวีเดนมีความร่มเย็นเป็นสุขและเจริญรุ่งเรืองสืบไป ประเทศไทยและราชอาณาจักรสวีเดนมีสัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดสนิทสนมเป็นพิเศษเสมอมา หม่อมฉันเชื่อมั่นว่ามิตรภาพที่ดีงามนี้จะเป็นส่วนสำคัญของความพยายามร่วมกันเพื่อกระชับความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนของทั้งสองฝ่ายให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานเลี้ยงปิดภาคการฝึกของนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ในงานเลี้ยงปิดภาคการฝึกของนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดขึ้นเพื่อถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า และเพื่อให้นักเรียนนายร้อยได้พบปะสังสรรค์หลังเสร็จสิ้นการฝึกภาคสนาม ในการนี้ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนนักเรียนนายร้อยร่วมถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของขวัญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงถ่ายทอดวิชาความรู้และประสบการณ์ด้านต่างๆเป็นประโยชน์แก่นักเรียนนายร้อยมาโดยตลอด โอกาสนี้ทรงตัดเค้กพระราชทานแก่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และผู้แทนนักเรียนนายร้อยด้วย วันปิดภาคการฝึกของนักเรียนนายร้อยเป็นวันสำคัญของนักเรียนนายร้อยเป็นสัญลักษณ์ของการเสร็จสิ้นการฝึกภาคสนามที่ต้องใช้ความอดทนความวิริยะอุตสาหะ การจัดงานเลี้ยงในวันนี้เป็นโอกาสให้นักเรียนนายร้อยได้มาชุมนุมพบปะสังสรรค์กันก่อนที่จะศึกษาทางด้านวิชาการเพื่อให้มีความรู้ความสามารถในอาชีพทหารต่อไป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีการบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานในพิธีการบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่สี่เป็นสมเด็จพระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นสมเด็จพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ปัจจุบันซึ่งคณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใสในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนับตั้งแต่สิ้นพระชนม์เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท royal ออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ